สวัสดีครับ คุณกำลังฟังวันนี้เป็นยังไงบ้างพอดแคสต์ที่จะมาเติมเต็มกำลังใจให้คุณในทุกวันที่คุณใช้ชีวิต คุณว่าความสุขของแต่ละคนมันแตกต่างกันไหมครับ บางคนการได้กินข้าวอร่อยๆสักมื้อ ก็คือความสุขที่สุดแล้ว หรือว่าบางคนอาจ จะต้องรอได้กำไรสักหลายล้านบาทจากธุรกิจที่ทำถึงจะมีความสุขได้ แน่นอนว่าความสุขของแต่ละคนมันต่างกันอยู่แล้ว ทั้งมูลค่า ทั้งเรื่องราว เรื่องต่างๆ เรื่องแย่ๆในแต่ละวันที่เราเจอก็เหมือนกันครับ แน่นอนว่าเราต้องมีวิธีรับมือที่หลากหลาย ในการรับมือปัญหาที่เข้ามาในแต่ละวัน คุณกับผมอาจมีเรื่องราวมากมายที่แตกต่างกันก็ได้ เรื่องที่คุณคิดว่าแย่ ผมอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันแย่ก็ได้ เรามีเรื่องเลวร้ายที่มันแตกต่างกันครับ มันขึ้นอยู่ว่าความหมายของเรื่องเลวร้ายนั้นที่มีต่อตัวเราเนี่ย มันจะเป็นอะไร เราอาจไม่เป็นทุกข์เลยก็ได้ หรือว่าอาจจะทุกข์แสนสาหัสก็ได้ จริงๆผมขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ สมมติว่าหมาของคุณเนี่ยป่วยแล้ววันหนึ่ง มันก็ตาย คุณอาจจะไม่ได้รู้สึกว่า เศร้าก็ได้ เพราะว่าคุณก็คิดว่า มันทรมานมานานแล้วแหละ อย่างน้อยมันก็ไปสบายแล้ว แต่ถ้าเกิดอีกตัวอย่างหนึ่งคือ หมาของคุณเนี่ยร่าเริงแจ่มใสมาก มีสุขภาพที่แข็งแรงมากๆเลย วันหนึ่งมันวิ่งออกไปที่ถนนแล้วมันก็ถูกรถชนตาย วันนั้นคุณอาจจะรู้สึกว่าทุกข์มาก รู้สึกแบบมันเป็นเรื่องเลวร้ายที่แบบ เฮ้ยมันไม่คิดว่ามันจะเกิดอะแต่สุดท้ายมันก็เกิด สรุปว่าเหตุการณ์แบบเดียวกันอาจจะไม่ได้ทำร้ายคนคนหนึ่งในรูปแบบเดียวกันก็ได้ ขึ้นอยู่กับบริบท ความสนใจความผูกพันต่างๆ แล้วก็ช่วงอายุของเราด้วย แน่นอนว่าเวลาเราโตขึ้นแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเรา เจอเรื่องที่มันแบบไม่ใช่เรื่องใหญ่มาก เราก็สบายๆจริงไหม แต่ถ้าเกิดเรายังอยู่ในช่วงของวัยเด็ก ช่วงที่เรากำลังเติบโต เราเจอเรื่องที่มันแบบ อาจจะไม่ได้ใหญ่มากสำหรับเราในตอนนี้นะ แต่ว่าตอนนั้นอ่ะมันรู้สึกแย่มาก มันก็ทุกข์มาก มันก็ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาของแต่ละคนด้วย ขึ้นอยู่กับว่าคุณเคยเจอเรื่องราวต่างๆมากแค่ไหน คุณเติบโตมากแค่ไหน แล้วเรื่องแย่ๆเนี่ยกระทบต่อชีวิตของเรากันยังไงบ้างครับ ทำไมการถูกไล่ออกจึงเป็นเรื่องเลวร้ายสำหรับคนหนึ่งแต่ไม่ใช่สำหรับอีกคนหนึ่ง แล้วกุญแจสำคัญที่ผมจะบอกเนี่ยมันก็คือ ความคาดหวังความสามารถของตัวเอง ความรู้สึกมั่นคงหรือไม่มั่นคงในชีวิตเราเนี่ยขึ้นอยู่กับสิ่งนี้เอง ถ้าเราเชื่อว่าตัวเองมีความสามารถมากพอที่จะเผชิญหน้ากับเรื่องเลวร้ายเนี่ย เราก็จะวางตัวไว้เหนือเรื่องเลวร้าย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าตัวเองไร้ความสามารถที่จะช่วยตัวเองได้เนี่ย เราก็จะตอบสนองออกไปในรูปแบบของความสูญเสียและความสิ้นหวัง ขอให้จำไว้นะครับ ถ้าเกิดคุณคาดหวังในความสามารถของตัวเองในเชิงบวกเนี่ย เรื่องเลวร้ายที่เข้ามาก็จะไม่ใช่อะไรเลยนอกจากความท้าทายอย่างหนึ่ง คืออย่าประเมินความสามารถของตัวเองต่ำเกินไป แต่ก็อย่าประเมิน ความสามารถของตัวเองสูงเกินไปเหมือนกันด้วย จงประเมินให้มันเหมาะสม แล้วไอ้วิธีรับมือกับเรื่องเลวร้ายเนี่ยมัน มีวิธีอะไรบ้าง ก็จากที่ผมพูดข้างต้นเนี่ย เมื่อเราพูดถึงความสุขมันก็แตกต่างกันเนาะ เรื่องเลวร้ายก็แตกต่างกัน แล้วพอมันแตกต่างกันเยอะๆเข้าเนี่ย แล้วเราจะรับมือกับมันได้ยังไง ในเมื่อมันเยอะมากเลย มันมีแบบเป็นล้านๆรูปแบบที่จะเข้ามาในชีวิตของเราเลย จากที่ผมได้อธิบายมาข้างต้นเนี่ย ผมก็ได้อ้างอิงจากหนังสือคินซึงินะครับ ที่ เป็นหนังสือที่ดีเล่มนึงเลยนะ ที่พูดถึงความงามของบาดแผลแห่งชีวิต ทุกคนอาจจะงงว่า ทำไมหลังๆเนี่ยพูดแต่เรื่อง เลวร้ายเรื่องแย่ๆ อันนี้คือพยายามพูดถึงความงามของบาดแผลเนาะ คือความงามของสิ่งเลวร้ายเนี่ย เพื่อให้เราได้ลองเปลี่ยนมุมมองดู ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราไปพูดถึงเรื่องความสุขมันเยอะมากเนี่ย ใครๆก็บอกได้ ถ้าเกิดเรื่องของความสุขเราจะมีความสุขได้ยังไง แต่ไอ้เรื่องเลวร้ายเรามักจะลืม เรามักจะไม่ค่อยพูดถึง เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แย่ คือบางทีเราก็ไม่ได้อยากฟังเรื่องที่มันเลวร้าย เราก็พยายามหลีกหนีมัน เราพยายามวิ่งหนี เคยไหมครับหลายๆครั้งเราวิ่งหนีกับปัญหา หรือว่าวิ่งหนีเรื่องเลวร้าย อะไรที่มันแบบ จะเกิดขึ้น แต่เรารู้อยู่แล้วแหละ เราก็ไม่ได้อยากฟังมันหรอก เรารอให้มันไปเกิดขึ้นดีกว่า แต่ไอ้พอเกิดขึ้นแล้วเนี่ย เราจะรู้ได้ไงเนี่ย พอเรา รู้สึกแย่จริงๆ เราก็ไม่มีวิธีที่จะรับมือมันได้เนาะ ก็ลองฟังเอาไว้ก็ได้นะครับ มาพูดต่อกันในเรื่องของวิธี ระบายความเจ็บปวดของแต่ละคนกันดีกว่า คือเขาบอกว่าบางคนใช้วิธีระเบิดอารมณ์ออกไปในรูปแบบของความวิตกกังวล หรือความเศร้า อันนี้ก็เป็นหนึ่งรูปแบบเลยเนาะ ที่เราหลายๆคนใช้ก็คือ เมื่อเราเจอเรื่องเลวร้ายในชีวิตเนี่ย เราก็จะจมปลักจมดิ่ง เศร้า ย้ำคิดย้ำทำ แล้วก็จะคิดวนเวียนอยู่อย่างนั้นแหละ จริงๆเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องหนึ่งที่บอกไว้เหมือนกัน เมื่อเราตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของอารมณ์ ระดับคอร์ติซอล และอะดรีนาลีนเนี่ยจะพุ่งเกินขีดปกติและทำลายความสามารถต่างๆของเรา ความสามารถในการใคร่ครวญวิเคราะห์สร้างสรรค์และแก้ปัญหา นี่ถือว่าเป็นความสามารถที่สำคัญมากๆเลยนะ ที่เราควรจะมีในเราเจอเรื่องเลวร้ายเนี่ย แต่ถ้าเกิดเรา มีความวิตกกังวลมากๆ หรือว่า จมดิ่ง อยู่กับความเศร้ามากๆเนี่ย ไอสาร2ตัวเนี่ยมันจะทำให้เราไม่มีความสามารถพวกนี้ ซึ่งเคยรู้สึกไหมว่าเวลาที่เรารู้สึกเศร้า มากๆเนี่ย เราจะไม่รู้สึกอยากจะทำอะไรเลย รู้สึก คิดอะไรก็ไม่ออก จะวิเคราะห์อะไรยากๆก็ไม่ได้ แล้วเราก็จะจมอยู่อย่างนั้นอะความรู้สึกก็จะแบบไม่อยากทำอะไรเลยอยากจะนอนเฉยๆพอเราเป็นอย่างนี้บ่อยๆเนี่ยความสามารถในการรับรู้สิ่งอื่นๆเนี่ยมันก็เปลี่ยนด้วยนะ บางทีถ้าเกิดเราเป็นมากๆเนี่ย เขาบอกว่าจริงๆเราจะทำให้เราป่วยจริงๆเลยก็ได้ เราอาจจะเป็นมันเรื้อรังจนทำให้เราอาจจะเป็น โรคซึมเศร้าก็ได้นะอันนี้ก็แบบ เป็นอีกหนึ่งวิธีที่แบบ เฮ้ยเราควรจะระวังไว้เหมือนกันเป็นความรู้ใหม่เหมือนกันสำหรับผมนะ หรือบางคนก็โต้ตอบไปด้วยอาการตกใจประมาณว่าแย่แล้วไม่รู้เลยก่อนเลยว่าการที่เราสูบบุหรี่วันละซองเนี่ยมันจะทำให้เรากลายเป็นมะเร็ง ในวันนี้ หรือการที่เรากินเหล้าบ่อยๆเนี่ย มันจะทำให้เรากลายเป็นโรคร้ายโรคหนึ่งก็ได้ ซึ่งไอการแสดงออกแบบนี้เนี่ย บางทีเรากำลังหลอกตัวเองอยู่ จริงๆเราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าการที่เรา ทำอะไรแบบนั้นเนี่ยการสูบบุหรี่วันละซองนั่นก็ถือว่าเยอะนะแต่ เราก็มักจะคิดว่า มันไม่เป็นหรอก เดี๋ยว คนอื่นยังไม่เป็นเลย แน่นอนถ้าเกิดมันเกิดขึ้นกับเราวันหนึ่งเราก็จะแบบ เชี่ยเวละมันเกิดขึ้นกับเราแล้ว มันตกใจมันก็เป็นการแสดงออกอย่างหนึ่งเมื่อเราเจอเรื่องเลวร้ายเนาะ พอเรารู้ถึงการแสดงออกแล้วก็ ความแตกต่างแล้ว อย่างที่เราอยากจะรู้ที่สุดก็คือเราจะทำยังไง เมื่อเรา เจอเรื่องร้ายๆเนี่ยเราจะรับมือกับมันได้ยังไง ก็คือจะลองแยกเป็นข้อๆเลยข้อแรกนะที่สำคัญก็คือเราควรจะตัดความวิตกกังวลออกไปก่อนเลย เพราะอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเรารู้สึกเศร้าวิตกมากๆเนี่ย มันจะทำให้สารสองตัวนั้นหลั่งออกมาเกินขีดปกติและทำให้เราไร้ความสามารถ ทำให้เราไม่สามารถที่จะจัดการกับปัญหาได้แน่นอนถ้าเกิดเรามีความเครียดมากเกินไป มีความวิตกกังวลกับเรื่องที่เราเจอ แล้วเราก็จะไม่เห็นความเป็นจริงเราก็จะแบบ อยากให้มันผ่านไปเร็วๆเฝ้ารอ แต่การผ่านไปของเวลาแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปี ซึ่งถ้าเกิดเรา พยายามตั้งสติตัด ความกังวลออกสักแป๊บหนึ่งก็ได้ลองรู้ความเป็นจริง แล้วลองหาวิธีแก้ปัญหาดูเราจะผ่านมันไปได้เร็วกว่านั้นก็ได้ ส่วนข้อ2ก็คือเลิกหลอกตัวเองสักที แน่นอนว่าการหลอกตัวเองเนี่ยยิ่งทำให้เราไม่รู้ว่าบาดแผลของเรานั้นลึกแค่ไหน เราควรที่จะเข้าใจบริบทที่เราเจอและรับมือกับมันให้ได้ ก็คล้ายๆกับข้อแรกคือเราไหวแค่ไหนก็ทำมันไปแค่นั้นก่อน แล้วข้อสุดท้ายเนี่ยเราควรที่จะเปลี่ยนมุมมองที่มีแต่เรื่องเลวร้าย ถึงมันจะยากนะมันก็ยากจริงๆแหละซึ่ง ผมเองก็คิดว่ามันยากเหมือนกันนะ ไอ้เรื่องเลวร้ายเนี่ย คือบางทีพอเราเจอเรื่องร้ายๆเนี่ยเราก็จะไม่มีสติจริงๆนะเราจะรู้สึกว่า โหมันแย่มากมันยากมากเหมือนกันแต่ถ้าเกิดเราอยากที่จะผ่านไปเราก็ต้อง ลองทำวิธีต่างๆเหมือนกัน ก็คือลองเปลี่ยนมันว่ามันเป็นความท้าทายไอ้ถ้าเกิดมันเป็นเรื่องเล็กไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรมากเนี่ยสมมติว่า อาจจะเป็นช่วงโควิด เราโดนปลดออกจากงาน เราก็อาจจะลองคิดว่า เฮ้ยเปลี่ยนมันเป็นการเรียนรู้เราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆแล้วก็ทำอะไรที่มันท้าทายมากขึ้น พัฒนาตัวเองให้มันมากขึ้นแล้วก็ลองหางานใหม่ก็ได้ คิดซะว่ามันเป็นเวลาสำหรับการค้นหาตัวเอง และนี่ก็คือบทสรุปคร่าวๆนะครับที่ผมได้ลอง สรุปมาจากบทหนึ่งของหนังสือคินซึงิเนาะซึ่ง ผมคิดว่ามันก็มีประโยชน์สำหรับตัวผมเอง และผมก็คาดหวังว่ามันจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆอีกหลายๆคนที่กำลัง เจอกับเรื่องแย่ๆแล้วไม่รู้ว่าจะรับมือยังไงอันนี้ก็เป็นวิธีรับมือแบบ ที่ดีแบบหนึ่งเลยเนาะอันนี้ก็ คนเขียนก็เป็นนักจิตวิทยาที่ ดังในระดับหนึ่งเลยซึ่ง เราลองปรับใช้ดูแล้ววันหนึ่งชีวิตเราก็จะมีความสุขมากขึ้น สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ